สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ โอ้ พามาดูอาจารย์เปียกขุดบ่อพี่น้องนี่ บรรยากาศยามเย็น แดดร่มลมตกพี่น้อง วิ่งปากบ่อเลย อ่ะ เสี่ยชน เสี่ยชน โอ้ เสี่ยชน อู่สงวนศักดิ์พี่น้องนี่ ใช่ไหมนี่ อู่สงวนศักดิ์ โอ้ มีกรองอากาศด้วย กรองแก้วอยู่บนหัวเห็นไหมนี่ โอ้ ทุกวันนี้เขาเดินกรองแก้ว กรองดักฝุ่นขึ้นเอาไว้บนหัวเก๋งแล้วนะพี่น้องนี่ โอ้ ถือว่าอย่างนี้ดักฝุ่นได้ดีพี่น้อง โอ้ เสี่ยชนขึ้นบ่อนิ่มๆ เลยนะ เสี่ยชนนี่ <laughs> สามช่าหน่อยดิ เสี่ยชน สามช่าหน่อยดิ โอ้ นิ่มๆ เลย ลูกชายหรือพ่อขับนี่วันนี้ มาดูเสี่ยดนขึ้นปากบ่อพี่น้องนี่ โอ้โห เสี่ยดนท่อจะลั่นหรือเปล่า เสี่ยดนนี่ KOBELCO SK200 Super X พี่น้องคันนี้ รุ่น 8-8 บังคับ control โดยอาจารย์เปียก ทีมงานดุ๊กดุ่ยดินด่วนยินดีให้บริการครับ โอ้ เสี่ยล้านมาแล้ว คันนี้เร็วแรงนะคันนี้นะ Super X นี่ ยังโสดพี่น้อง ยังโสด 13 แสนต่อรองได้พี่น้อง โอ้ ข้างล่างเป็นดินดานนะนี่ ดินขาวๆ นี่ มีชั้นลูกรังด้วยนะ โอ้ ดินบ่อนี้มีหลายชั้นพี่น้องนี่ โอ้ อาจารย์เปียกนี่ทำเบิร์มไว้สองชั้นเลยนี่ หนึ่ง สอง พี่น้องนี่ กันดินพัง แต่ว่าดินอย่างนี้ไม่น่าจะพังหรอกพี่น้องนี่ ดินแข็งครับนี่ หลายชั้นนี่ มีดินลูกรังด้วยนี่ เสี่ยดนดัมซิ่ง เสี่ยโทนดัมซิ่ง มาเสี่ยดน ว้า โอ้ ฟังเสียงท่อดิ ไปแล้ว เสี่ยดนไปแล้ว มาดูตาล้านบ้างพี่น้อง ตาล้านมาแล้ว โอ้ พอเสียแต่ โอ้ เหยียบเบรกด้วย โอ้ ถอยเบี้ยว ถอยเบี้ยว เอ๊ะ ถอยให้ตรงหน่อยนะ ไป ไป โอ้ เดี๋ยวดูลุงล้านขึ้นบ่อพี่น้องนี่ K อะไรนะ KX บ่ KS บ่ KS 175 บ่นี่ โอ้โห กำนันมาแล้ว กำนัน โอ้ จัดสามช่าพี่น้องนี่ โอ้โห ลูกชายหรือพ่อมานี่ วันนี้นี่ โอ้ วันนี้เลิกงานเร็วพี่น้องนี่ พามาชมจารย์เปียกขุดบ่อ โอ้ ลุงล้าน ฝาท้ายไม่งับนะ ฝาท้ายป่านกแก้วนี่นะ ฝาท้ายระเบิดแล้วนะ โอ้ มีรถเท่าลุงล้านนี่ วิ่งงานทงงานเที่ยวได้เที่ยวเหมือนกันนะพี่น้องนี่ ถ้ารถไม่เสียไม่พังนี่ ขึ้นปากบ่อสบายนี่พี่น้องนี่ ดินแข็งๆ นี่ 210 195 นี่ 30 เที่ยว แกก็ 30 เที่ยวเหมือนกันนะพี่น้อง ได้เงินเหมือนกัน กินน้ำมันน้อยกว่าอีก ไป โอ้ นี่ มาแล้วนี่ โอ้ เฟืองได้นะตัวนี้นี่ เนี่ย พี่น้องดูดิ โอ้ ดูฝาท้ายไหมครับ ฝาท้ายน่ะ เอ๊ะ กำนัน กำนัน เอ๊ะ พ่อมาหรือลูกชายมานี่วันนี้นี่ โอ้ เสี่ยต้นมาเองตัวนี้ โอ้ เสี่ยต้นมาเองนี่ดิ โอ้ เสี่ยต้นมาเองวันนี้ ให้กำนันพักบ่ ให้กำนันพักบ่ โอ้ รถกำนันตัวนี้ 210 พี่น้องนี่ JO7E นะนี่ ตัวนี้นี่ ฮีโน่ซีรีส์ 500 JO7E ครับนี่ มาจากแถวๆ โซนทางพาดชุมพลบุรีนะ นี่ เห็นเขียนข้างหลังว่า หลังดำนี่เขียนอู่ช่างเซียนพี่น้อง อู่ช่างเซียนนะ ทีมงานดุ๊กดุ่ยดินด่วน รับขุดสระถมที่เคลียร์ริ่งงานอื่นๆ พี่น้อง สนใจติดต่อเข้ามาได้นะฮะ หรือจะทักเข้ามาก็ได้นะครับ รีบทักรักโทรเลยพี่น้อง โอ้ ดูเจ้าซุปเปอร์เอ็กซ์นี่ทำงานเสมอต้นเสมอปลายพี่น้อง 13 แสนพี่น้องนี่ ต่อรองได้นี่ 13 แสนนี่นะฮะ ดูรถทำงานสิพี่น้องนี่ นิ่มๆ เลยนะ ไม่มีโหลด ไม่มีร้อน ความร้อนไม่ขึ้นนะครับ ทำงานเสมอต้นเสมอปลาย โอ้ นี่ คันนี้หอนนะ คันนี้หอนนะนี่ โอ้โห นี่ ต้นไปแล้วนี่ โอ้ เดี๋ยวนี้ โอ้ โอ้ นี่ โอ้ มาดูเสี่ยจุ๋ม เสี่ยจุ๋มมาแล้วนี่ เสี่ยจุ๋ม อ๋อ ซูมให้ดูเสี่ยจุ๋มหน่อย นี่ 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 โอ้โห เสี่ยจุ๋มเย็นเจี๊ยบนะนี่ ฮีโน่ 500 เมกา 210 เสี่ยจุ๋มเย็นเจี๊ยบ อันนี้รถอู่สงวนศักดิ์เหมือนกันพี่น้องนี่ คันนี้นี่ โอ้ เสียงรถกำนันนี่หอนดีแท้ ไป เสี่ยจุ๋มไป โอ้ ออกตัวนิ่มๆ เลยนะเสี่ยจุ๋มนี่ โอ้ ขึ้นบ่อนิ่มนะเสี่ยจุ๋ม นิ่มโพด นั่นนะ โอ้ ขึ้นนิ่มๆ เลยนะนี่ อย่าดับเด้อ อย่าดับเด้อ เสียฟอร์มเลยเด้อเสี่ยจุ๋ม แหม 210 นี่ ขึ้นบ่อสบายเลยพี่น้องนี่ สมัยนี้นี่ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะ